เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เหตุปัจจัยที่ยากจะรู้ได้ถ้วนทั่ว มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ บทความโดยท่านผู้ใช้นามปากกา พอ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ในโลกนี้ ผลอย่างหนึ่งย่อมเกิดจากเหตุปัจจัยหลากหลาย คือมากกว่าหนึ่งเสมอ บางอย่างมนุษย์ก็เฝ้าสังเกต ศึกษา หรือทดลองจนเข้าใจในเหตุปัจจัยต่างๆที่จะนำไปสู่ผลที่ต้องการ เช่นต้องการพืชผลที่ดกงาม นอกจากปัจจัยแรก คือเมล็ดหรือต้นกล้าที่เป็นพันธุ์ที่ดีแล้ว ยังต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆเช่น ดิน ปุ๋ย น้ำ อากาศ แสงแดด ที่พอเหมาะกับพืชชนิดนั้นๆรวมไปถึงการป้องกันศัตรูพืช การแก้ไขปัญหาหากต้นไม้ติดโรค เป็นต้น ใครคิดว่าเพียงเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วจบ ย่อมคิดผิด วกมาเรื่องผลึกปูนบนองค์พระหลวงปู่ดู่ ที่นิยมเรียกว่าพระธาตุ หรือพระธรรมธาตุก็เหมือนกัน ยากมากที่เราท่าน จะทราบได้ชัดถึงเหตุปัจจัยให้เกิด ว่าประกอบด้วยเหตุปัจจัยอะไรบ้าง พลังจิตหลวงปู่ เกี่ยวข้องไหม ความชื้นเกี่ยวข้องไหม จำเป็นต้องแช่น้ำไหม มวลสารเกี่ยวข้องไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากข้าวก้นบาทหลวงปู่ ซึ่งลูกศิษย์เก่าแก่ท่านหนึ่ง ปัจจุบันถึงแก่อนิจกรรมแล้วเล่าว่า พระธรรมธาตุบนองค์พระชุดแรกสุด เกิดจากส่วนผสมของข้าวก้นบาทหลวงปู่ ที่เหลือจากเมื่อครั้งที่ท่านธุดงค์ในป่า แล้วไม่มีอาหารฉัน จึงอธิษฐานแขวนบาตรกับกิ่งไม้ สักพักใหญ่ท่านไปดู ก็เห็นข้าวอยู่ในบาตรจริงๆฉันไม่กี่คำก็อิ่ม มีกำลัง จึงมั่นใจว่าเทวดามาใส่บาตร แล้วท่านก็นำข้าวที่เหลือกลับมาตำพระ เกิดเป็นพระธรรมธาตุขึ้น เรื่องนี้ตามคำบอกเล่า อย่างไรก็ดี พระในยุคหลังๆก็ยังปรากฏผลึกปูนให้เห็น แต่โดยมากต้องอาศัยการแช่น้ำหรือน้ำมนต์ ส่วนผลึกจะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ก็ไม่เคยวิเคราะห์วิจัย ด้วยความขี้สงสัย ก็มีศิษย์บางคนทดลองเทพระโดยไม่มีผงพระมาผสม ปรากฏก็มีผลึกปูนขึ้นเช่นกัน แต่ไม่เกิดทุกองค์ แต่ถ้าชื้นสูง หรืออากาศเย็นๆ จะมีผลึกขึ้นมากเป็นพิเศษ สุดท้ายจึงไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ จึงปล่อยวางความสงสัย เพราะถึงได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบในเรื่องนี้ ก็มิได้เป็นเครื่องส่งเสริมหรือเป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เล่าให้ฟังเป็นเครื่องพิจารณาว่า เหตุปัจจัยหลากหลายในโลกนี้ ยากที่คนเราจะรู้ได้ถ้วนทั่ว ผู้ไม่ประมาทก็ควรมุ่งศึกษาในเหตุปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์เป็นสำคัญ เพราะชีวิตนี้น้อยนัก เวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370